เอามาถือเลย มาหยิบเพื่อจับ
ไม่ได้ค่ะ
สัมผัส
เฮ้ยมันหายไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเอาให้นะ
เอาปะล่ะ
เขาจะถ่ายหน้านี้
เดี๋ยว ฮะ หมดเวลา
ให้มันถือดิ
ไม่เอาเขาอ่ะ แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันเยอะเกินไปคน
เร็ว
ตูนคนเดียว
เร็วเร็วมิ้น
บ้างเร็ว
เร็วเร็วเดี๋ยวเอาให้ทำถ่ายดูด้วย ทำไม
เร็วเร็ว เอามานี่เลย
ใครขับเพื่อน เราไม่ได้ขับเพื่อนเนี่ย ไม่ขับมิ้นน่ารักออก
บ้าอะไรเนี่ย
จริงกว่า น่ารัก มีถ่ายมาสิ
บอกหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
แววดาว
แล้วก็น้ำเปล่าเย็นขวดหนึ่ง
บอกหน่อย
แล้วก็ทำได้ไหม แล้วก็
ว่าเธอ ฉันยัง ฉัน ขอเธอกลับมา อะไร